กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพ ยายใส่กินอาหารเช้า อาหารเช้าซะ เหมือนเดิมค่ะ ลิ้นหมู อือหือ พรุ่งนี้นะยายสิไปทำงานนะ เหม็นหึงเหมือนเดิม กระเทียมค่ะเหม็นกระเทียม อือหือ มะเขือเทศ อือหือ น้ำจิ้มเมื่อวานค่ะ หมูก็เมื่อวาน อุ่นไว้ค่ะ อืม อร่อย เพิ่มเติมข้าว อืม
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป
ดูข่าวเหมือนเดิม
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทางท่องเที่ยวของชุมชน จะอลังการ
ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าเนี่ยยายเสีย
ขนาดไหน
เอามาซะเยอะเชียว
เขาเป็นไกด์นะ
ทางไหนคะพี่ไปค่ะเดินนำเลยค่ะ
พี่บิ๊กเป็นไกด์เชิญครับ
อือหือ
เดินตามพี่บิ๊กนี่แหละค่ะ จะได้ไม่อันตรายนะคะ
อุ้ยบรรยากาศดีจังเลยมุมเนี้ย
โยกโยกโยก
คุณรัชนีบรรยากาศดีมากดูดิ ว้าว
มันโยกมันโยก
บรรยากาศดีบรรยากาศดี สวยงาม
เป็นป่าโกง
โอเค แล้วเราก็จะลงเรือแบบนี้ใช่ไหมครับพี่บิ๊กครับ อันนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรฮะ เรือหางยาวสวัสดี
ยายสิชอบกินมะเขือเทศ มะเขือเทศที่นี่อร่อยค่ะลูกเล็กๆอ่ะ
ตรงนู้นนะฮะกัปตันครับผม
เนี่ยอร่อยมาก
เราลงลำไหนฮะ ครับผม
ปกติเรือนี่ทำประมงใช่ไหมหรือว่าได้โดยสาร
ไปด้วยแล้วก็
โดยสารด้วยอ๋อ ค่ะ
ลำนี้มีหลังคานะฮะ เออ นั่งตรงไหนครับกัปตันครับ
เลือกได้เลย
อ่า
เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเรือแล้วนะคะ จริง ๆ นั่งได้กี่คนนะคะ
ขอนั่งตรงนั้นก็ได้ครับ
คนจริงๆในการท่องเที่ยวของเราคือรับประมาณเจ็ดคน
อื
ครับ
ม
ในการคือมาตรฐานของการวิ่งเรือคือการปลอดภัยของ
อืม
เพื่อความปลอดภัยด้วยอุ้ยเดี๋ยว
คนเรือ ครับ
อ่า
ในการท่องเที่ยว
เอ่อ เอ่อเดี๋ยวเราใส่ชูชีพก่อนนะฮะ
ต้องใส่ชูชีพค่ะ
สดเลยน้ำจิ้มสด
ก่อนเรือออกเราต้องใส่ชูชีพให้ถูกต้องนะครับ นี่เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนอย่าลืมนะฮะท่านผู้ชม เวลาลงเรือ
น้ำจิ้มของยายสินะเปรี้ยวนำ
เอ่อพี่อ๋อยก็ใส่ชูชีพคุณรัชนีใส่ชูชีพด้วย
เปรี้ยวเค็ม
ค่ะ
นะครับ
เผ็ด
นี่
หวานนิดนึง
ว่ายน้ำเป็นก็ต้องใส่นะฮะว่ายน้ำเป็นก็ต้องใส่ เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยนะครับ แบบนี้ การใส่ชูชีพนะครับ ปั๊บ แล้วใส่ชูชีพที่ถูกต้องต้องเอาอันนี้ไปคล้องที่วางขาเราด้วยนะฮะอย่างนี้ครับ คล้องวางขาตรงนี้นะฮะ
ไหนคะ
หลายคนไม่คล้องครับ
ไหนคะ